ดวงชะตาดาวที่ส่งผลให้ท่านเก็บเงินไม่อยู่ เรามาดูซิว่าเป็นดาวอะไรนะครับ ในดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเก็บเงินไม่อยู่ ท่านลองผูกดวงตามวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีที่เกิดและเวลาที่เกิดนะตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ เพื่อดูว่าตามลัคนาจักรราศีของท่านเนี่ยมีดาวพระศุกร์ที่ตกอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศหรือเป็นกาลากินีหรือไม่นะหรือสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาตรงจุดนี้อยากให้ท่านลองเช็คดูนะครับว่าในดวงชะตาของท่านมีพบดาวพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนทุฐานนี้หรือเปล่า เพราะว่าดาวพระศุกร์นี้นะครับคือดาวตัวแทนแห่งการเงิน และหลังจากที่สถิติที่ดูดวงมาตามโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็จะพบว่าใครที่มีดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนที่เป็นดาวทุฐานนี้นะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอัตราที่ต้องใช้ได้เงินมาก็ต้องจ่ายไวหรือว่าเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นั่นเองนะดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้นะครับสำหรับคนที่เกิดในดาวพระศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนเสียอย่างแรกนะครับพยายามให้ท่านนะเก็บเป็นทรัพย์สินแทนเรือนที่เป็นดาวทุฐานเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราที่ค่อนข้างยากกว่าเป็นเงินสดหรือเงินในบัญชีนะครับหากท่านใดที่มีเงินในบัญชีอยู่ก็จะมักมีปัญหาหรือมีอันตรธานที่ต้องใช้จ่ายหรือมีเรื่องราวเข้ามาที่ทำให้ต้องใช้จ่ายหมดนะครับแล้วก็สุดท้ายมานั่งดูเงินในบัญชีก็ไม่เหลือนะครับสำหรับท่านใดที่มีดาวพระศุกร์อยู่ในตามเดือนทุฐานนี้อยากให้ทุกท่านลองเช็คดูแล้วก็พยายามระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายให้ดีแล้วก็ควบคุมการใช้จ่ายให้ดีขึ้นนะครับวางแผนการเงินให้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับดาวพระศุกร์นี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ให้กับทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะทราบเกี่ยวกับเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยนั่นเองและลองคอมเมนต์นะครับว่าท่านเกิดลัคนาราศีอะไรแล้วดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนอริมรณะวินาศเป็นแบบนี้ไหมนะครับเดี๋ยวลองพิมพ์กันได้เลยนะครับ